พี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่าข่อยขายเบิดเร็วเพราะว่าเฮ็ดน้อย มาเบิ่งเลยจ้า บ่แม่นเฮ็ดน้อยเด้อนี่ พู้นน่ะ น้ำเต็มหม้อ เนื้อก็เต็มหม้อบ่ได้น้อยเดะ ยังสิมีเนื้อสด ยังสิมีผ้าขี้ริ้ว ยังสิมีลูกชิ้นอีกพู้นน่ะ น้ำเต็มหม้อเด้อจ้า ขายเบิดน่ะ เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ ตุนไว้นี่ล่ะพู้นน่ะ จั่งสิเอ็น สารพัดเด้อนี่ อันนี้พู้นน่ะ จักซี่โครงจักขาลายจักเอ็นแก้ว ป๊าดพู้นน่ะ ผู้ใดมาเบิ่งแหน่ กินบ่ทันก็ว่าแม่ค้าเฮ็ดน้อย มาเบิ่งแม่ค้าเฮ็ดแหน่จ้า มันบ่ได้น้อยเด้พี่น้อง พู้นน่ะ เนื้อเต็มหม้อเลยจ้า บ่ได้เฮ็ดน้อยเด้อจ้าเด้อ มันแซ่บค่ะ มันแซ่บ พู้นน่ะ เบิ่งลูกทรงลูกชิ้นข่อยเด้อบัดทีนี้ พู้นน่ะ เบิ่งค่ะพู้นน่ะ ลูกชิ้นก็กองอากลาก ลูกชิ้นเนื้อถุงลูกบักใหญ่จ้า เบิ่งแหน่